สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เช้าวันพุธที่เจ็ดเอ้ยยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันยี่สิบ แล้วฮะ ก็กลางสัปดาห์ครับ เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วของเดือนกรกฎาคมครับ เวลาช่างผ่านไปเร็วซะเหลือเกินนะฮะ ก็ฟุตบอลลีก ในยุโรปครับที่รีสตาร์ทกันมาก็เข้าสู่สู่ช่วงสุดท้ายกันแบบเต็มทีแล้วนะฮะ ลาลิกาสเปนก็ปิดฉากไปเมื่อวันก่อนแล้วฮะ เกาโชเซเรียอาก็เหลืออีกไม่ไม่เกินสามเกมครับ ก็จะจะจบแล้วนะฮะ ส่วนพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ ช่วงค่ำคืนนี้ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นเกมนัดรองสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวเกมนัดสุดท้ายก็จะเตะในช่วงวันเสาร์นี้ฮะ แล้วก็มีคืนนี้ปิดไปหนึ่งลีกก็คืออ่าฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับ ก็ต้องบอกว่า งวดเข้ามาเต็มทีแล้วนะฮะสำหรับ โค้งสุดท้ายของฟุตบอล ลีกใหญ่ๆที่เรากำลังเชียร์กันนะฮะ เมื่อคืนนี้มี การแข่งขันก็นิดหน่อยครับ ก็แต่ว่าก็มี เป็นคู่ที่น่าสนใจสำหรับแฟนบอลชาวไทยนะ โอเค ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม อ่ะเริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้นะครับผมมีด้วยกันสองคู่ก็ ปรากฏว่า วัตฟอร์ดครับที่กำลังลุ้นหนีตกชั้นนะครับผมก็แพ้ให้กับแมนซิตี้ไป ศูนย์สี่ ครับแมนซิตี้นี่ยิงแบบไม่ปราณีเลยนะฮะหลังจากที่เพิ่งตกรอบ เอฟ เอ คัพมาก็ซัดซัดเต็มเหนียวฮะวัตฟอร์ดก็เลยต้องมา ลุ้นเหนื่อยในการหนีตกชั้นในเกมสุดท้ายครับ ส่วนอีกทีมหนึ่งฮะแอสตันวิลล่าครับโอ้โหคือเอาชนะอาร์เซนอลไปได้ หนึ่งศูนย์ ครับจากประตูชัยของเทรเซเก้ครับยิงเข้าไปเบียดเสาเข้าไปเลยครับก็ เป็นสามแต้มที่สำคัญมากของวิลล่าเลยทีเดียวนะฮะไปดูกันที่ตารางคะแนนเลยดีกว่า แมนซิตี้เนี่ยไม่มีผลแล้วล่ะเพราะว่าชนะไปเมื่อคืนก็ยังไงก็ได้รองแชมป์อยู่แล้วครับแล้วก็ติด top four แน่นอนไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าตอนนี้ก็เก็บเพิ่มเป็นแบบหล่อๆไปครับเจ็ดสิบแปดคะแนนนะฮะ ส่วนเอ่อเมื่อคืนนี้อาร์เซนอลเนี่ยพอแพ้ไปนะฮะก็เลยทำให้แต้มเนี่ยอยู่อยู่ที่ห้าสิบสามคะแนนอยู่ที่อยู่ที่สิบของตารางครับ ตอนนี้ถ้าจะลุ้นไปเล่นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปก็ต้องบอกเลยว่าไม่ทันแล้วนะเพราะว่าตอนนี้คะแนนห่างจากที่หกเนี่ย เอ่อหกคะแนนด้วยกัน แล้วเหลือการแข่งขันอีกแค่เกมเดียวครับดังนั้นอาร์เซนอลเนี่ยเล่นยังไงก็เล่นไม่ทันนะฮะ อ่ะดังนั้นหนทางเดียวที่อาร์เซนอลเนี่ยจะไปเล่น ฟุตบอลยูโรปาลีกได้นั่นก็คือการ คว่ำเชลซีเนี่ยนะชิงชนะเลิศเอฟเอ คัพแล้วก็คว้าแชมป์มาให้ได้นะก็จะเป็นหนทางเดียวที่อาร์เซนอลได้มาแต่ถ้าสมมติว่า อาร์เซนอลเนี่ยไปแพ้นัดชิงแล้วเป็นเชลซีที่ได้แชมป์ เอฟ เอ คัพครับ นั่นก็จะทำให้โควต้าของ เชลซีเนี่ยซึ่งคิดว่าเชลซีเนี่ยน่าจะได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปครับไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนส์ลีกหรือไม่ก็ยูโรปาลีกก็ตามครับก็เลยจะทำให้โควต้าของ เอฟ เอ คัพเนี่ยล่วงมาถึงอันดับเจ็ดนะฮะซึ่งอาร์เซนอลก็ตามไม่ทันอยู่ดีครับดังนั้นหนทางเดียวอย่างที่บอกไปครับ คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพให้ได้แล้วก็ไปเล่นยูโรปาลีกในรอบแบ่งกลุ่มไปเลยนะฮะ นั่นก็เป็น คู่ที่เตะไปเมื่อคืนในขณะที่ โซนตกชั้นครับลุ้นกันสนุกมากเลยฮะหลังจากที่วิลล่าเนี่ยชนะไปได้ครับอันดับ วิลล่าเนี่ยเลยขยับขึ้นมาอยู่ที่สิบเจ็ดครับมีสามสิบสี่คะแนน วัตฟอร์ดแพ้ไปเมื่อคืนครับเอ่อคือเลยล่วงมาอยู่ที่สิบแปดครับมีสามสิบสี่คะแนนเท่ากับวิลล่านั่นแหละแต่ว่าประตูได้เสียตอนนี้ตามวิลล่าอยู่ลูกหนึ่ง วิลล่าเนี่ยลบยี่สิบหกส่วนวัตฟอร์ดเนี่ยลบยี่สิบเจ็ดก็ดันไปโดนยิงซะสี่ลูกเนาะ ประตูได้เสียมันเลยแบบลงมาแบบค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวฮะ และส่วนอีกทีมหนึ่งที่ยังพอได้ลุ้นนะฮะในในนัดสุดท้ายการหนีตกชั้นเนี่ยก็คือบอร์นมัธที่มีสามสิบเอ็ดคะแนนนะซึ่งสามทีมนี้ก็เดี๋ยวต้องลุ้นกันแบบเรียลไทม์ครับว่าจะจะ มีผลเป็นยังไงก็ในนัดสุดท้ายเนาะวิลล่าเนี่ยถ้าชนะได้เนี่ยก็ต้องชนะให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่าวัตฟอร์ดชนะ ด้วย ด้วยประตูผลต่างได้เสียที่ดีกว่าวิลล่าในกรณีที่ชนะเหมือนกันนะก็จะเป็นวัตฟอร์ดที่แซงวิลล่าขึ้นไปดังนั้น วิลล่าต้องชนะให้ได้ก่อนแล้วก็ชนะให้ได้เยอะเยอะไว้ก่อนนะฮะเพื่อที่จะการันตีตัวเองว่าจะ อยู่รอดในโซนปลอดภัยได้ส่วนวัตฟอร์ดก็เหมือนกันครับต้องชนะให้ได้มากกว่าที่วิลล่าชนะได้เยอะๆฮะ ที่เหนื่อยสุดก็คงเป็นบอร์นมัธนั่นแหละเพราะว่าต้องแช่ง ทั้งวิลล่ากับวัตฟอร์ดเนี่ยให้แพ้และ ตัวเองต้องชนะให้ได้เยอะๆเช่นกันครับตัวเองถึงจะมีโอกาสแซง วิลล่าแล้วก็วัตฟอร์ดขึ้นไปครับดังนั้น ในช่วง ท้ายตารางครับลุ้นกันสนุกครับใน วินาทีต่อวินาทีเลย มาที่โปรแกรมในคืนนี้ฮะเป็นเรียกได้ว่าเป็นศึกแย่ง top four เลยก็ว่าได้ครับ แมนยูเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแมนยูก็ต้องแย่ง top four กับเชลซีแล้วก็เลสเตอร์ครับขณะที่เวสต์แฮมเนี่ย ในทางทฤษฎีเนี่ยยังไม่ได้หนีตกชั้นเอ้ยไม่ได้รอดตกชั้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกลับไปดูเวสต์แฮมนะ เวสต์แฮมตอนนี้นำห่างโซนตกชั้นในสามคะแนนแถมประตูได้เสียแม่ง มากกว่าวัตฟอร์ดดูดิสิบสี่ลูก นัดสุดท้ายสองนัดสุดท้ายจะมาโดนยิงสิบกว่าลูกก็ก็คงเป็นไปได้ยากนะก็ ถ้าจะพูดได้เต็มปากว่าเวสต์แฮมน่าจะรอดตกชั้นไปแล้วก็เหลือแค่แมนยูนี่แหละที่ว่าจะเอาชนะ เวสต์แฮมได้หรือเปล่าส่วนอีกคู่หนึ่งครับลิเวอร์พูลได้เล่นในบ้านเจอกับเชลซีเชลซีเนี่ย ต้องการสามแต้มเพื่อที่จะทำแต้มเนี่ยทิ้งห่างแมนยูแล้วก็ เลสเตอร์ออกไปครับเพราะว่าตอนนี้ ถูกแมนยูกับเลสเตอร์ไล่จี้ติดอยู่หนึ่งคะแนนอยู่นะฮะ แต่ประเด็นคือมาเจอลิเวอร์พูลเนี่ยซึ่งคว้าแชมป์ไปแล้วก็จริงไม่มีสิทธิ์ที่จะทำแต้มหนึ่งร้อยก็จริงครับแต่ว่า คืนนี้ลิเวอร์พูลจะชูถ้วยพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะก็เอ่อถ้าลิเวอร์พูลอยากจบแบบหล่อๆหน่อยก็ไม่น่าไม่ควรแพ้เชลซีในบ้านตัวเองฮะก็แต่คงจะเป็นเกมที่สนุกเพราะถ้าดูความมุ่งมั่นแล้วเชลซีน่าจะดูมีเยอะกว่าทาง ลิเวอร์พูลนะฮะ กลับไปดูสถานการณ์ top four นิดนึงนะฮะ ก็อย่างที่บอกไปเนาะเลสเตอร์เนี่ยแพ้ไปเมื่อวันก่อนครับแต้มเลยหยุดอยู่ที่หกสิบสองคะแนนส่วนเชลซีเนี่ย คืนนี้ต้องชนะให้ได้ครับถ้าชนะได้เนี่ย ก็ แทบเหมือนจะการันตีเลยเนาะว่าเชลซีเนี่ยน่าจะได้ไป แชมเปี้ยนส์ลีกในฐานะ top four แน่นอนเพราะว่านัดสุดท้ายเนี่ยเลสเตอร์เขาจะไปตัดแต้มกับแมนยูเนาะ ส่วนแมนยูเนี่ยต้องชนะให้ได้ครับเพื่อที่จะแซงเลสเตอร์ขึ้นไปอย่างน้อยก็มีสามคะแนนก็ดีเพราะว่านัดสุดท้ายเนี่ย แมนยูต้องเจอกับเลสเตอร์ถ้าแมนยูชนะได้คืนนี้ นัดสุดท้ายเนี่ยแมนยูขอแค่เสมอก็เพียงพอแล้วครับ แต่ถ้าแพ้เนี่ยก็ต้องมาลุ้นกับประตูได้เสียกันในหลังจบเกมอีกนะดังนั้นถ้าปลอดภัยที่สุดของแมนยูในในการลุ้นติด top four นะต้องชนะให้ได้คืนนี้ก่อนแล้วก็ไป เสมอเลสเตอร์เป็นอย่างน้อยในเกมสุดท้ายนะฮะก็ต้องบอกว่าลุ้นกันสนุกนะในการลุ้น top four ระหว่างเชลซีเลสเตอร์แล้วก็แมนยูไนเต็ด โอเคครับ ไปดูกันที่โปรแกรมนัดสุดท้ายนิดนึงนะของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับหลังจากที่จบเกมคืนนี้ไปก็เดี๋ยวไปเตะคืนวันเสาร์นี้นะฮะ ก็ เตะสี่ทุ่มตรงครบทุกคู่เลยมีอาร์เซนอลเจอวัตฟอร์ด เบอร์ลี่เจอไบรตันเชลซีเจอวูฟคริสตัลพาเลซเจอกับเชลซีฮะเอเวอร์ตันเจอบอร์นมัธ เลสเตอร์เจอแมนยูแมนซิตี้เจอนอริชนิวคาสเซิลเจอลิเวอร์พูลฮะเซาท์เจอกับเชฟยูแล้วก็เวสต์แฮมเจอกับแอสตันวิลล่านั่นเอง นี่ก็เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่เตะไปเมื่อคืนแล้วก็ คืนนี้ที่จะแข่งขันแล้วก็ การแย่ง top four นะก็อย่างที่ได้เล่าไปเมื่อกี้ ที่ผ่านมานะฮะ ส่วนเมื่อคืนนี้ครับมีเกาโชเซเรียอาอิตาลีครับเป็นเกมนัดที่สามสิบห้าครับก็ มีเตะกันอยู่สองคู่อตาลันต้าครับหลังจากที่นัดที่แล้วสะดุดเสมอไปก็เมื่อคืนกลับมาเอาชนะโบโลญญาได้ หนึ่งศูนย์ นะฮะ <coughs> ส่วนอีกคู่หนึ่งซาซูโลก็แพ้ให้กับทาง เอซี มิลานไป หนึ่งสอง ครับมิลานก็ฟอร์มดีขึ้นมาเรื่อยๆนะตั้งแต่ restart มาฟอร์มดีมากๆเลย มาดูที่ตารางคะแนนครับอตาลันต้าหลังจากที่ชนะไปเนาะก็ได้เพิ่มมาเป็นเจ็ดสิบสี่คะแนนตอนนี้ขยับขึ้นมาอยู่เป็นรองจ่าฝูงครับอยู่ที่สองแล้วก็ตามหลังยูเวนตุสเนี่ยเหลืออยู่อ่าหกคะแนนด้วยกันนะก็ ยังมีลุ้นแบบห่างๆนะแต่ยูเว่เนี่ยเขาขออีกแค่สี่คะแนนนะก็จะ คว้าแชมป์อย่างเป็นทางการในฤดูกาลนี้ไปเลยนะฮะ ในขณะที่มิลานครับพอชนะได้ก็ตอนนี้ขยับมาอยู่ที่ห้าของตารางครับ มีห้าสิบเก้าคะแนนก็ตอนนี้อันดับห้าเนี่ยไปยูโรปาลีกครับมิลานมีโอกาสที่จะได้ไปยูโรปาลีกอีกครั้งนะครับผม เพราะว่าอันดับหกเนี่ยโรม่าก็มีห้าสิบแปดคะแนนแล้วก็ นาโปลีอันดับเจ็ดมีห้าสิบหกนาโปลีเนี่ยไม่ต้องห่วงครับเขาได้ไปยูโรปาลีกแน่นอนเพราะว่าเขาคว้าแชมป์ โคปาเดเลไปแล้วนะฮะดังนั้นก็ไม่น่าจะพลาดนะมิลานกับโรม่าที่จะ คว้าอันดับห้าแล้วก็หกขอแค่ มิลานชนะอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับเพราะนาโปลีเขาไม่ต้องห่วงตัวเองครับ ยังไงก็ได้ไปฟุตบอลยุโรปแน่นอน ในขณะที่โซนท้ายตารางครับสามที่สุดท้ายเนี่ยเอ่อสปอร์เนี่ยตกชั้นไปแล้วครับเบรชชาเนี่ยมียี่สิบสี่แต้มห่างจากโซนปลอดภัยเก้าคะแนนดังนั้นเบรชชาเนี่ยถ้านัดที่จะเตะใน คืนนี้นะฮะถ้าแพ้นะ ก็ตกชั้นครับตามสปอร์ไปเหลือแค่เลเช่ที่ได้ลุ้นกับเจนัวอูดิเซ่แล้วก็โตริโนนั่นเอง มาที่มาที่โปรแกรมในคืนนี้ฮะเกาโชเนี่ยมีปาม่าเจอนาโปลีอินเตอร์เจอฟิออเรนติน่าเลเช่เจอเบรชาสปอร์เจอโรม่าซามโดเรียเจอเจนัวแล้วก็โตริโนพบกับเวโรนานะฮะ แล้วก็นอกจากเมื่อคืนนี้มีแค่สองลีกเนาะเกาโชกับพรีเมียร์ลีกครับแล้วก็ คืนนี้อย่างที่บอกไปนะฮะ ได้ยินเสียงกันชัดเจนเนาะโอเคครับ มาที่มาต่อกันเนาะเหมือนเดิมก็คืนนี้ครับ จะเป็น จะมีการแข่งขันฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในเกมสุดท้ายนะครับผมของฤดูกาลนัดที่ สี่สิบหก นั่นเองฮะก็เดี๋ยวผมขอสรุปภาพรวมของเดอะแชมเปี้ยนชิพให้เห็นก่อนที่จะเตะนัดสุดท้ายดีกว่าครับลีดส์ยูไนเต็ดเนี่ยคว้าแชมป์ไปแล้วมี เก้าสิบ คะแนนครับอันดับสองเนี่ยยังไม่แน่นอนครับเวสต์บรอมมีแปดสิบสองเบรนท์ฟอร์ดที่สามมีแปดสิบเอ็ดแล้วก็ที่สี่ฟูลแลมเนี่ยมีแปดสิบคะแนนดังนั้นสามทีมนี้ จะต้องลุ้นแย่งอันดับสองนะครับในค่ำคืนวันนี้นะก็ใครจะได้ไปเดี๋ยวต้องต้องตามลุ้นกัน กันเนาะเออแล้วก็ถ้าสมมุติว่าได้ที่สองไปแล้วฮะ โซนเพลย์ออฟเนี่ยอันดับสาม สี่ ห้า หกเบรนท์ฟอร์ดกับฟูลแลมเนี่ยไม่พลาดครับติดอันดับเพลย์ออฟแน่นอนในกรณีที่ไม่ไม่ได้อันดับสองนะฮะคราวนี้ก็จะมาลุ้นในอันดับห้า หกฮะอันดับห้าฟอเรสต์มีเจ็ดสิบคะแนนอันดับหกคาร์ดิฟมีเจ็ดสิบคะแนน ในขณะที่อันดับเจ็ดเนี่ยสวอนซีมีหกสิบเจ็ดสวอนซีมีโอกาสที่จะทำเจ็ดสิบคะแนนได้ครับถ้าสมมุติว่าชนะขึ้นมาแล้วฟอเรสต์กับคาร์ดิฟซิตี้เนี่ยแพ้นะ ถ้าสมมุติว่ามีแต้มเท่ากัน เอ่อฟอเรสต์เนี่ยจะดูดีกว่าเพื่อนครับเพราะว่าประตูได้เสียเนี่ยดีกว่าสวอนซีเนี่ยเอ่อห้าลูกด้วยกันครับดังนั้นโอกาสที่ฟอเรสต์จะแพ้และโดนยิงห้าประตูก็บอกเลยว่ายากมากๆดังนั้นผมว่าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฟอเรสต์ไม่น่าหลุดจาก top four ครับเอ้ยไม่น่าหลุดจากโซนเพย์ออฟนะ แต่ที่มีโอกาสเสียวหน่อยก็คือคาร์ดิฟซิตี้ฮะที่มีเจ็ดสิบคะแนนกับสวอนซีที่มีหกสิบเจ็ดซึ่งห่างกันแค่สามคะแนนเนาะ แล้วประตูได้เสียเนี่ยคาร์ดิฟนำสวอนซีอยู่แค่ลูกเดียวเท่านั้นเอง ถ้าคืนนี้คาร์ดิฟซิตี้เสมอเป็นอย่างน้อยครับยังไงก็ติดโซนเพย์ออฟครับแล้วก็ปล่อยให้สวอนซีเนี่ย ไปลุ้นกันในปีหน้าแทนแล้วกันแต่ถ้าสมมุติว่าคาร์ดิฟแพ้ขึ้นมาแล้วสวอนซีชนะครับสวอนซีเนี่ยจะแซงคาร์ดิฟขึ้นไปอยู่ที่หกทันทีเลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นการลุ้นใน โซนเพย์ออฟนะฮะ ส่วนในโซนตกชั้นนะครับผมก็ลุ้นสนุกไม่แพ้กันอืมฮัลซิตี้เนี่ย ตกชั้นไป เรียกได้ว่า เก้าสิบเก้าจุด เก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ เพราะว่าห่างจากโซนตกชั้น สาม คะแนนก็จริง แต่ว่า เอ่อ ประตูได้เสียเนี่ยห่างกับชาลตันที่อยู่อันดับ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย สิบหก ลูก ยิงยังไงก็ยิงไม่ทันครับ ตกชั้นไปแล้วแล้วกันเนาะ สำหรับ ฮัลซิตี้ ก็คงจะเหลือแค่บาร์นสลีย์ครับ ที่มี สี่สิบหก แต้ม ลูตันทาวน์ สี่สิบแปด ชาลตัน สี่สิบแปด เบอร์มิงแฮม ห้าสิบ แล้วก็มิดเดิลสเบอร์ ห้าสิบ คะแนนที่ลุ้นกันในนัดสุดท้ายนะครับผม เดี๋ยวที่โปรแกรมในค่ำคืนวันนี้นะฮะ ก็จะมีเบอร์มิงแฮมเจอดาร์บี้ เบรนท์ฟอร์ดเจอบาร์นสลีย์ครับ บริสตอลซิตี้เจอเพรสตันนอร์ทเอนด์ คาร์ดิฟซิตี้เจอกับฮาว ลีดเจอกับชาลตัน ลูตันเจอกับทางแบล็กเบิร์น มิลวอลเจอฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ ฟอเรสต์เจอสโต๊ก เรดดิ้งเจอสวอนซี เชฟเวนเจอกับทางมิดเดิลสเบอร์ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนเจอกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ แล้วก็วีแกนเจอกับทางฟูลแลมนั่นเอง อันนี้ก็เป็นโปรแกรมเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในค่ำคืนวันนี้นะฮะ แล้วก็ทิ้งท้ายกันที่เจลีกในวันนี้ครับผมช่วงเย็นๆนะฮะมีเตะกันครบทุกคู่เลยเป็นเกมนัดที่หกแล้วนะฮะ ก็มีทีมของนักเตะไทยอย่างก็คือเจ้าอุ้มครับกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับนัดที่แล้วแพ้ไปนะฮะวันนี้ทำศึกดาร์บี้แมตช์เมืองโยโกฮาม่าครับเจอกับทางโยโกฮาม่า เอฟ ซี นั่นเอง แล้วก็คอนซาโดเล่ซัปโปโรของเจ้าเจแล้วก็เจ้าตองครับได้กลับมาเล่นในบ้านนะฮะเจอกับทาง เอฟ ซี โตเกียวในขณะที่ชิมิสุเอสพาวของเจ้ามุ้ยครับ ตอนนี้เป็นทีมบ๊วยแล้วนะฮะแพ้รวดทุกเกมในห้านัดที่ผ่านมาครับก็จะไปเยือนซังอันโทสึครับก็มาลุ้นแล้วกันว่ามุ้ยจะยิงช่วยทางชิมิสุเอสพาวได้หรือเปล่าครับแล้วก็เจจะพาโยโกฮาม่าเก็บสามแต้มได้อีกครั้งหรือเปล่าเอ้ย เจจะพาคอนซาโดเล่ซัปโปโรเก็บแต้มได้อีกหรือเปล่าแล้วก็อุ้ม จะกู้ชีพให้โยโกฮาม่าได้หรือไม่ก็ต้องตามลุ้นกันได้ในเย็นวันนี้นะครับผมก็ดูกันได้ที่ช่องเอ่อสยามสปอร์ตนะฮะมีถ่ายทอดสดให้แฟนบอลได้ดูทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube เลยทีเดียวนะครับผม โอเคฮะมาทักทายกันช่วงสุดท้ายนะครับผมสวัสดีคุณลาเมต้าน้องกฤษดานะครับผมน้องกฤษดาเด็กเรือใบ คุณฟิลน้องฟิลอ่าสวัสดีนะครับคุณลาเมต้าบอกว่าเมื่อไหร่แมนยูจะโหดเหมือนเรือใบครับก็ ต้องเสริมทีมอีกเยอะนะ ในฤดูกาลหน้าถ้าได้แบบอย่างบรูโน่มาอีกสักคนนึงปีกขวาเพิ่มแล้วก็เสริมแผงหลังพวกเซนเตอร์แบ็กเนี้ยให้หลังแน่นขึ้นนะผมว่าน่าจะโหดได้แบบเรือใบได้เหมือนกันเนาะ คุณน้องฟิลบอกว่าแอสตันวิลล่านี่ตั้งแต่ชนะพาเลซมาความมั่นใจมาเลยครับแล้วก็ชนะแอสตันอีกแบบนี้โอกาสรอดสูงก็เดี๋ยวไปลุ้นกันในนัดสุดท้าย สวัสดีคุณ พี เอส นะครับผมคุณลาเมต้าบอกวัตฟอร์ดแย่แน่ครับ คุณทวีศักดิ์บอกเสียดายปืนนะครับผมมาพลาดพลาดไม่งั้นลุ้นพื้นที่ยูโรป้าก็ไม่เป็นไรครับ ยังเหลือหนทางสุดท้ายของ อาร์เซนอลนั่นก็คือคว้าแชมป์ อ่า เอฟ เอ คัพอังกฤษนั่นเองนะครับผม โอเค น้องกฤษดาบอกว่าอยากเห็นสิงห์บลูขย้ำหงแดงอะครับ <laughs> คุณป๊อปบอกว่าอาร์เซนอลครับผมคุณลาเมต้าบอกอตาลันตาลุ้นยิงเกินร้อยลูกครับและจะแซงบาเยิร์นถ้ายิงได้เนาะก็เดี๋ยวรอลุ้นครับเหลืออีกสามเกมสำหรับอตาลันตานะฮะ โคปาอิตาเลีย เอ่อโทษทีครับผมอาจจะพูดเป็นโคปาเออโคปาอิตาเลียฮะเออก็เป็นนาโปลีที่คว้าแชมป์ไปได้ครับ <laughs> มึนไปหมดแล้วนะครับเนี่ยเออคุณแอดบอกว่าปืนใหญ่ปืนด้านครับยิงไม่ออกเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะก็เดี๋ยวคืนนี้มาลุ้นกันใหม่นะในการ แย่ง top four ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเชลซี กับแมนยูจะออกมาเป็นยังไงแล้วผลสรุปของเดอะแชมเปี้ยนชิพจะออกไปหน้าไหนก็มาตามลุ้นกันนะครับผมโอเคตอนนี้ขอตัวไปทานข้าวเช้าก่อนละฮะแล้วเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับผม วันพรุ่งนี้เช้าสวัสดีครับ